สวัสดีค่ะ Everythinking สาขากับข้าวบ้านกิ้ง วันนี้เราจะมาแบ่งปันความสุขจากการทำอาหารด้วยเมนูแกงส้มผักรวมค่ะ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันนะคะว่าต้องใช้อะไรบ้างค่ะ สำหรับส่วนผสมของน้ำพริกแกงส้มค่ะ กิ้งเลือกใช้น้ำพริกแกงส้มสำเร็จรูปที่ซื้อจากตลาดค่ะ แต่ว่าเราจะมาเพิ่มข่าตะไคร้กระชายกะปิหอมแดงแล้วก็พริกแห้งลงไปเพื่อเพิ่มความหอมค่ะ นอกนั้นก็จะเป็นเครื่องปรุงต่างๆ แล้วก็ปลานะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มต้นจากการล้างผักค่ะ วันนี้คุณแม่มาช่วยล้างผักด้วยนะคะ เทคนิคคุณแม่ก็จะใช้ตัวเกลือค่ะ ในการล้างทั้งผักแล้วก็ปลานะคะ ซึ่งเกลือเนี่ยจะทำให้ลดความคาวของปลาได้ค่ะ
อันนี้เราใส่เกลือไปแล้วนะคะ
นะคะ คุณแม่ทำให้เองเลยค่ะวันนี้
ผักกระเฉดเตรียมไว้ค่ะ
เอาละค่ะ เรื่องผักคุณแม่ดูแลให้แล้ว เดี๋ยวเราเข้าครัวกันเลยค่ะ โรยปลาใส่เกลือ โอ๊ยไม่ใช่ โรยเกลือใส่ปลาค่ะ แล้วก็ใส่ กระชา เอ่อ กระชายตะไคร้ข่าเข้าไปเพื่อที่จะดับคาว ปลานะคะ แล้วก็นำไปต้มในน้ำเดือดนะคะ ซึ่งเราจะใช้ตัวน้ำต้มนี่แหละค่ะ เป็นน้ำแกงของแกงส้มนะคะ แล้วก็เนื้อปลาที่สุกแล้วเนี่ยเราก็จะไปแกะเพื่อที่จะทำเป็นตัวน้ำแกงนะคะ อันนี้เพิ่มเติมในส่วนของ พริกแห้งนะคะ เราแนะนำให้ใช้พริกชี้ฟ้าแห้ง เพื่อความสวยงามของสีสันค่ะ พอต้มเสร็จแล้วค่ะ ปลาสุกแล้วเราก็นำปลาขึ้นมาแกะนะคะ แกะปลาให้แบ่งเป็นสองส่วนค่ะ ส่วนหนึ่งเราจะเอาไป ไปผสมกับน้ำพริกแกงค่ะ อีกส่วนหนึ่งเราก็จะมาตำเพื่อที่จะเอาไปละลายในน้ำแกงนะคะ แล้วก็จะใช้ เอ่อ เครื่องแกงที่เราเตรียมไว้ทั้งหมดนะคะ รวมทั้งกะปินะคะ ตะไคร้ หอมแดงนะคะ แล้วก็นี่ค่ะพริกแกงที่เราซื้อจากตลาดมาผสมเพิ่มไปนะคะ แล้วก็ปลาส่วนหนึ่งค่ะที่เรายีๆเอาไว้แล้วครึ่งหนึ่งนะคะ ง่ายๆค่ะไม่ต้องไปตำค่ะ แม่บ้านยุคใหม่ก็ขออนุญาตใช้วิธีการปั่นเลยค่ะ นะคะ ดูสิคะสีสันจะสวยงาม น่ารับประทานเชียวค่ะ สีสวยมาจากตัวพริกแห้งด้วยนะคะ น้ำที่เราต้มเอาไว้ค่ะ ตั้งให้เดือดแล้วก็เท ตัวพริกแกงที่เราปั่นลงไปนะคะ เนี่ยค่ะ ปลาอีกส่วนหนึ่งที่เราแบ่งไว้นะคะ เราก็จะมาตำค่ะ ใส่ครกมาตำเพื่อที่จะให้เนื้อปลาเนี่ยฟูค่ะนะคะตำไปเรื่อยๆนะคะ ให้เนื้อปลาเนี่ยฟูขึ้นมานะคะ เนี่ยค่ะ นะคะ จะมีความฟูนะคะ ซึ่งเราจะนำตัวเนี้ยไปใส่ในน้ำแกงเพื่อที่จะทำให้แกงส้มของเราเนี่ยมีความข้นนะคะ การที่เราใส่ปลาฟูๆแบบนี้ลงไปในน้ำแกงส้มค่ะ เพื่อเพิ่มรสสัมผัสของแกงส้มของเรานั่นเองนะคะ อีกหนึ่งเคล็ดลับของเราคือใส่หัวไชเท้าลงไปในน้ำแกงส้มด้วยค่ะ หัวไชเท้าจะทำให้น้ำแกงส้มเนี่ยมีรสชาติหวานขึ้นมาตัดตัดกับเปรี้ยวได้นะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ปรุงรสได้เลยค่ะ ใส่น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ และน้ำมะขามเปียกลงไปค่ะ ในขั้นตอนนี้ทุกคนสามารถชิมค่ะ ชิมได้เลยว่าชอบรสชาติแบบไหนนะคะ ขาดเปรี้ยวก็เติมน้ำ น้ำมะขามเปียก ถ้าขาดหวานก็เติมน้ำตาลปี๊บลงไป เมื่อชิมได้ที่เสร็จแล้วก่อนที่จะปิดไฟลงค่ะ แนะนำให้บีบน้ำมะนาวลงไปหนึ่งซี่ค่ะ จะทำให้แกงส้มของเรามีความหอมค่ะ แล้วก็มีความเปรี้ยวแหลมขึ้นมานะคะ นี่คือเทคนิคเคล็ดลับง่ายๆในการทำแกงส้มค่ะ เอาละค่ะ เมื่อน้ำแกงส้มของเราได้ที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาตั้งหม้อไฟกันเลยดีกว่าค่ะ การที่ตั้งหม้อไฟแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะค่อยๆใส่ผักลงไป ผักที่เราเตรียมไว้ที่เราชอบนะคะ มันจะทำให้มีความรู้สึกว่าผักเนี่ยกรอบนะคะ ถ้าใครชอบทานแกงส้มแบบผักกรอบๆนะคะ แนะนำให้ใช้วิธีนี้ค่ะ เป็นหม้อไฟแกงส้มค่ะ ผักที่เราใช้ค่ะ ก็มีหลากหลายชนิดมากเลยค่ะอ๋อพลาดไม่ได้นะคะ กินแกงส้มก็ต้องคู่กับไข่เจียวค่ะ ผักที่เห็นอันนี้นะคะ เราจะใช้ตัวผักกระเฉดค่ะนะคะ มีผักบุ้งนะคะ แล้วก็มีดอกแคค่ะ การทำแกงส้มดอกแคในช่วงนี้นะ ถือเป็นช่วงที่ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าดอกแคเนี่ยจะมีสรรพคุณช่วยแก้ไข้หัวลม ไข้หัวลมคือไข้ที่มาในช่วงปลายฝนต้นหนาวก็คือไข้หวัดนั่นเองล่ะค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับแกงส้มวันนี้ของกับข้าวบ้านกิ้ง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กิ้งด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไป วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย